สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวประเทศไทย 217 นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าร้อนระอุอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเลย ก็คือความตึงเครียดระหว่างประเทศเพื่อนบ้านเรา กัมพูชากับลาวครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมองเผินๆอาจจะเหมือนเป็นแค่ข้อพิพาทเรื่องเขตแดนธรรมดาธรรมดา แต่พอเราขุดลึกลงไปในข้อมูลแล้ว โอ้โห มันซับซ้อนกว่าที่คิดมากครับ มีผู้เล่นหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข่าวต่างประเทศที่จะมาช่วยเราคลี่คลายปมนี้กันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้สถานการณ์ตามแนวชายแดนของเพื่อนบ้านเราเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ และทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องที่เราคนไทยควรจะต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างน่าจับตามองมากนะคะ ที่เราต้องสนใจก็เพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบในวงกว้างมาถึงภูมิภาคของเรา แล้วก็แน่นอนค่ะ มาถึงไทยแลนด์ด้วย
ครับ ในโซเชียลมีเดียมีการพูดถึงกันเยอะมากเลย ว่าอาจจะเกิดการปะทะกันจริงจังๆขึ้นได้ อยากจะให้ช่วยอธิบายที่มาที่ไปหน่อยได้ไหมครับ ว่าเรื่องราวมันเริ่มต้นมาจากอะไรกันแน่
ได้เลยค่ะ คือถ้าเราดูจากข้อมูลการวิเคราะห์หลาย ๆ ชิ้นนะคะ จะเห็นตรงกันเลยว่าสาเหตุหลัก ๆ เนี่ย มันไม่ได้มาจากเรื่องดินแดนเป็นที่ตั้งซะทีเดียว แต่มันเป็นเรื่องของการเมืองภายในของกัมพูชาเองเป็นหลักเลยค่ะ
การเมืองภายในเหรอครับ
ใช่ค่ะ ผู้นำของเขาพยายามจะใช้ประเด็นเรื่องชายแดนเนี่ยเป็นเครื่องมือปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมา
โอ้ เข้าใจแล้วครับ เป็นมุกคลาสสิกเลยนะ สร้างศัตรูภายนอกเพื่อรวมใจคนในชาติ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป้าหมายจริง ๆ ก็คือการสร้างคะแนนนิยมให้ตัวเอง เพื่อที่จะรักษาอำนาจทางการเมืองต่อไป
แล้วมันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ ถ้าเรามองย้อนไปอีกนิดนึงนะคะ ภาพจะชัดขึ้น คือก่อนหน้านี้ กองทัพกัมพูชาก็เคยมีประเด็นกับกองทัพไทยเราไปพอสมควร แล้วก็อาจจะเสียรังวัดไปไม่น้อย พอเรื่องฝั่งเราซาลงไป ก็เหมือนกับว่าเขาต้องการจะแสดงแสนยานุภาพให้โลกเห็นอีกครั้ง
ครับ
ก็เลยหันไปหาเป้าหมายใหม่ที่คิดว่าน่าจะรับมือได้ง่ายกว่าอย่างลาว เพื่อหาชัยชนะเชิงสัญลักษณ์กลับคืนมา
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้เขาอาจจะคิดผิดไปหน่อย
คิดผิดเหรอครับ แล้วทางฝั่งลาวเขามีท่าทีตอบกลับมายังไงบ้างล่ะครับ
นี่คือจุดที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าลาวไม่ได้นิ่งเฉย หรือแค่ส่งจดหมายไปประท้วงที่สหประชาชาติแบบที่เราท่านๆอาจจะคาดการณ์กัน
อ้าวแล้วเขาทำยังไงครับ
ลาวเตรียมพร้อมตอบโต้เลยค่ะ มีการรวบรวมกำลังรบแบบเต็มอัตราศึกทันที พร้อมชนถ้าหากถูกรุกราน
โห อันนี้เหนือความคาดหมายมากนะ เพราะภาพจำของคนส่วนใหญ่คือลาวเป็นประเทศที่ค่อนข้างรักสงบ แล้วความมั่นใจขนาดนี้มันมาจากไหนกันล่ะครับ
ที่มาของความมั่นใจทั้งหมดก็มาจากเพื่อนบ้านอีกประเทศหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเวียดนาม
เวียดนามนี่เอง
ใช่ค่ะ ความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้ต้องบอกว่าแน่นแฟ้นมาก มีสนธิสัญญามิตรภาพและความร่วมมือที่แข็งแกร่งมากค่ะ
ซึ่งเวียดนามเองก็มีประวัติศาสตร์ที่ไม่ค่อยจะลงรอยกับกัมพูชาเรื่องดินแดนอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ เท่ากับว่างานนี้เวียดนามก็พร้อมหนุนหลังลาวเต็มที่ว่าอย่างนั้นเถอะ
កន្លែង អាគារ នេះនៅកន្លែងនេះ
ถูกเพ่งเลยค่ะ ในอดีตสองชาตินี้ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด พอเกิดเรื่องนี้ขึ้น เวียดนามก็แทบไม่ต้องคิดเลย พร้อมที่จะสนับสนุนลาวทันที ซึ่งนี่อาจจะเป็นจุดที่ทางกัมพูชาประเมินพลาดไปค่ะ เขาอาจจะคิดว่าลาวจะสู้คนเดียว
แต่จริง ๆ แล้วมีพี่ใหญ่อย่างเวียดนามคอยดูอยู่ข้างหลังตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
โอเค ตอนนี้สมการเริ่มซับซ้อนขึ้นแล้วนะ เรามีกัมพูชาฝั่งหนึ่ง มีลาวกับเวียดนามจับมือกันอีกฝั่งหนึ่ง แล้วผู้เล่นที่ตัวใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอย่างจีนล่ะครับ เขาอยู่ตรงไหนของเกมนี้
นั่นแหละค่ะ คือประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนขึ้นไปอีกหลายเท่าเลย เพราะจีนตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกของจริงเลยค่ะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ในเมื่อช่วงหลังๆ ดูเหมือนกัมพูชาจะเอนเอียงไปทางจีนแบบสุดตัวเลย
ก็ใช่ค่ะ ถ้ามองฝั่งกัมพูชานะคะ จีนเข้าไปลงทุนมหาศาลมาก ทั้งโครงการพัฒนาท่าเรือเรียม แล้วก็ยังมีข่าวเรื่องฐานทัพลับอื่น ๆ อีก ทำให้กัมพูชามั่นใจมากว่ามีพี่ใหญ่อย่างจีนคอยหนุนหลังอยู่แต่ในขณะเดียวกันจีนก็ทุ่มเงินมหาศาลลงที่ลาวเหมือนกัน
ครับ โอ้ โครงการรถไฟลาวจีน
ใช่ค่ะ โครงการนั้นเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจเส้นใหม่เลย แล้วจีนก็ยังต้องรักษาความสัมพันธ์อันดีกับเวียดนามซึ่งเป็นพันธมิตรของลาวอีกด้วย
โอ้โห นึกภาพออกนะครับ มันเหมือนกับว่า จีนลงทุนหนักๆ ในบ้านสองหลังที่ดันกำลังจะตีกันเอง จะเลือกข้างไหนก็เจ็บตัวทั้งนั้นเลย
នេះ A11
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ จีนไม่สามารถเลือกข้างได้โดยไม่เสียผลประโยชน์มหาศาลของตัวเองไป ดังนั้นท่าทีของจีนในตอนนี้ก็คือพยายามกดดันให้ทั้งสองฝ่ายใจเย็นๆ แล้วหันหน้ามาคุยกัน
មានសល់ហើយកាស៊ីណូ
ซึ่งมันก็นำไปสู่ทฤษฎีที่น่าสนใจขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
โยนหินถามทาง เพื่อทดสอบท่าทีของจีนไปในตัวด้วย
ทดสอบท่าทีเหรอครับ หมายความว่ายังไง
ก็คือตั้งใจสร้างสถานการณ์ขึ้นมา เพื่อบีบให้จีนต้องแสดงออกให้ชัดเจนไปเลยว่า ระหว่างลาวกับกัมพูชาเนี่ย จีนจะให้ความสำคัญกับใครมากกว่ากัน
โห เป็นเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ลึกซึ้งจริง ๆ แล้วมันก็มาถึงคำถามสำคัญที่หลายคนคงอยากรู้ที่สุดครับ ถ้าสมมติว่าการทูตล้มเหลว แล้วมันต้องถึงขั้นปะทะกันจริง ๆ ใครจะชนะครับ ถ้าว่ากันตามศักยภาพทางทหารล้วนๆเลย
ถ้าเราประเมินจากยุทโธปกรณ์ที่มีประจำการอยู่ตอนนี้แบบไม่เข้าข้างใครเลยนะคะ ต้องใช้คำว่าลาวกินขาดค่ะ
จริงเหรอครับ ใช้คำว่ากินขาดเลยเหรอครับ อันนี้น่าประหลาดใจมากนะ ผมนึกว่ากำลังรบของทั้งสองฝ่ายจะสูสีกันซะอีก
ไม่เลยค่ะ ความแตกต่างมันอยู่ที่เรื่องเทคโนโลยี โดยเฉพาะอาวุธในเชิงรุกที่สำคัญสำคัญ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ถ้าเราดูที่ระบบจรวดหลายลำกล้องหรือ MLRS ของลาวนะคะ เขาใช้รุ่น SR5 ซึ่งมีระยะยิงไกลถึง 70 กิโลเมตร
70 กิโลเมตร โอ้โห นั่นหมายความว่าลาวสามารถยิงถล่มฐานทัพส่วนหลังของกัมพูชาได้สบายๆเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ โดยที่ปืนใหญ่ของกัมพูชาไม่มีทางยิงตอบโต้ได้ถึงเลย
เป็นการโจมตีฝ่ายเดียวเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามาดูที่หน่วยยานเกราะอย่างรถถัง ความต่างก็ยิ่งชัดเจนเข้าไปอีก กองทัพลาวมีรถถัง T72MS ประจำการอยู่ ซึ่งเป็นรุ่นที่อัปเกรดมาทันสมัยมาก โดยเฉพาะระบบตรวจจับความร้อน
ระบบตรวจจับความร้อน
ค่ะทำให้พลรถถังมองเห็นเป้าหมายในตอนกลางคืนได้ชัดเจนเหมือนตอนกลางวันเลย
ในขณะที่รถถังส่วนใหญ่ของกัมพูชายังเป็นรุ่นเก่าอย่าง T55 อยู่ นึกภาพออกเลย กลางคืนมืดพืชรถถัง T55 แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย แต่ T72MS ของลาวจะเห็นรถถัง T55 เป็นเป้าสว่างๆผ่านกล้องตรวจจับความร้อน กลายเป็นเป้านิ่งให้ยิงง่าย ๆ เลย
ภาพเป็นแบบนั้นเลยค่ะ มันคือความได้เปรียบทางเทคโนโลยีที่ชี้ขาดผลแพ้ชนะในสนามรบได้เลย
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเราเห็นภาพใหญ่ของเกมนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้ลองซูมกลับมาที่บ้านเราบ้างดีกว่ากับคำถามที่ว่า เรื่องทั้งหมดนี้มันเกี่ยวกับประเทศไทยยังไง ในแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ย กลับใช้คำว่า นี่คือโอกาสทองของไทย ซึ่งฟังดูอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ
ค่ะคำว่าโอกาสทองในที่นี้หมายถึงโอกาสในทางยุทธศาสตร์นะคะ ที่เราจะสามารถช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาว ซึ่งก็ถือเป็นบ้านพี่เมืองน้องของเราได้ โดยที่ทหารไทยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อเลยแม้แต่หยดเดียวค่ะ
น่าสนใจมากครับ ช่วยเหลือโดยไม่ต้องเข้าร่วมรบโดยตรง มันทำได้อย่างไรบ้างครับ
มีอยู่ 3 แนวทางหลักๆ ที่เราสามารถทำได้ค่ะ แนวทางแรกคือการกดดันทางการทหาร
กดดันทางการทหาร
ค่ะ โดยกองทัพไทยสามารถเคลื่อนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ไปวางไว้ในพื้นที่ชายแดนด้านตะวันออก ในระดับการเตรียมพร้อมรบสูงสุด
อ๋อ เป็นการส่งสัญญาณไปที่กัมพูชาว่า อย่าทำอะไรตุกติกฝั่งนี้นะ เป็นการบีบให้เขาต้องพะวงหน้าพะวงหลัง ไม่สามารถถอนกำลังทหารจากชายแดนฝั่งไทย ไปทุ่มที่ชายแดนลาวได้ทั้งหมด
ใช่เลยค่ะ ทำให้เขาต้องทำศึกสองด้านในทางความคิด ซึ่งเป็นเรื่องที่เสียเปรียบมาก
แล้วแนวทางที่2ล่ะครับ
แนวทางที่ 2 คือการสนับสนุนด้านข่าวกรองค่ะ อันนี้สำคัญมาก ประเทศไทยเรามีระบบเรดาร์และเทคโนโลยีทางการทหารที่ทันสมัยกว่ามาก เราสามารถแบ่งปันข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งของปืนใหญ่ของกัมพูชา ให้กับฝ่ายลาวได้แบบเรียลไทม์
โห นั่นมันเปลี่ยนเกมได้เลยนะ หมายความว่าฝ่ายลาวจะรู้ล่วงหน้าเสมอว่า กระสุนปืนใหญ่จะมาจากไหน หรือทหารกำลังเคลื่อนที่ไปตรงไหน
ถูกต้องค่ะทำให้พวกเขาวางแผนรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นมหาศาล
เป็นตัวคูณกำลังรบที่มองไม่เห็นแต่ส่งผลอย่างมากเลย
และแนวทางที่ 3 ที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการเป็นพื้นที่สนับสนุนด้านยุทธศาสตร์ค่ะ
พื้นที่สนับสนุนด้านยุทธศาสตร์
ค่ะ ประเทศไทยสามารถทำหน้าที่เป็นหลังบ้านที่ปลอดภัยและมั่นคงให้กับลาวได้ โดยเฉพาะเรื่องการส่งกำลังบำรุงที่สำคัญที่สุดในสงคราม อย่างเช่นน้ำมันเชื้อเพลิงเสบียงอาหาร ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถลำเลียงผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวไปได้อย่างต่อเนื่อง
ฟังดูแล้วเป็นยุทธศาสตร์ที่ฉลาดมากเลยนะครับ คือเราสามารถช่วยเพื่อนบ้านให้ป้องกันตัวเองได้สำเร็จ โดยที่เราไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในความขัดแย้งโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ เป้าหมายสูงสุดไม่ใช่การเห็นใครแพ้ชนะ แต่คือการสนับสนุนลาวจนกระทั่งฝ่ายกัมพูชาตระหนักว่าเขาไม่สามารถบรรลุเป้าหมายด้วยกำลังทหารได้ จนยอมหันกลับมาสู่โต๊ะเจรจาในที่สุดค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับ สรุปแล้วสิ่งที่เริ่มต้นจากความพยายามสร้างคะแนนนิยมทางการเมืองภายในของกัมพูชา มันได้ลุกลามกลายเป็นเกมการเมืองที่ซับซ้อน เป็นบททดสอบความเป็นพันธมิตรระหว่างลาวเวียดนาม สถานะที่น่าอึดอัดของจีน และยังกลายมาเป็นโอกาสทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทยด้วย
ใช่ค่ะ และผลของมันจะส่งผลต่อดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ไปอีกหลายปีเลยทีเดียว
วันนี้เราคุยกันในแง่ของยุทธศาสตร์การเมืองและการทหารมาเยอะมาก แต่ก่อนจะจบรายการ ผมอยากจะชวนคิดในอีกมุมหนึ่งครับ คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันเนี่ย มันคือเกมของคนใหญ่คนโต ของผู้นำประเทศของนายพล แต่ในสนามรบจริง ๆ หรือตามแนวชายแดน มันมีชีวิตของคนธรรมดาธรรมดาอยู่ด้วย
ได้รับผลกระทบโดยตรงและเจ็บปวดที่สุดก็คือประชาชนตาดำๆที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดน ความขัดแย้งเหล่านี้มันทำลายชีวิต ความเป็นอยู่ การทำมาหากิน และอนาคตของครอบครัวพวกเขา นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วมันก็น่าคิดต่อนะครับว่า ถ้าสถานการณ์นี้จบลงด้วยการที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาวแน่นแฟ้นขึ้นอย่างก้าวกระโดดจริง ๆ มันจะส่งผลกระทบต่อสมดุลอำนาจที่เรามีกับกัมพูชาในระยะยาวอย่างไร การทำให้กัมพูชาอ่อนแอลงและโดดเดี่ยวมากขึ้น จะเป็นประโยชน์ต่อความมั่นคงของไทยในอีก 10 ปีข้างหน้าจริงหรือ หรือมันแค่จะสร้างปัญหาความไร้เสถียรภาพในรูปแบบใหม่ขึ้นมาแทนที่ อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าคิดต่อครับ
เป็นคำถามที่น่าขบคิดมากค่ะ
เอาละครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญของเราเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้และมุมมองที่น่าสนใจมากๆนี่นะครับ
ยินดีค่ะ
หากท่านชื่นชอบเนื้อหาของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องข่าวประเทศไทย 247 ของเราไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญที่ใกล้ตัวเราทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ